ครับวันนี้เราจะเริ่มดู คำควบกล้ำนะครับ ต่างๆนะครับลองมาเริ่มว่าคำควบกล้ำเนี่ยมัน ซับซ้อนพอสมควรนะครับในภาษาล้านนาเนี่ยนะครับมันมีกฎเกณฑ์ที่ ที่แน่นอนนะครับมันคือของเปิ้ลจะต้องภาษาเปิ้ลจะต้องอย่างนั้นนะครับมัน เราก็จะไปเอ่อ แหกกฎมันก็มันก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง ลบเลี่ยงต้องใช้วิธีลบเลี่ยงเอานะครับ เพราะว่า เราจะไปแหกกฎแหก กฎเกณฑ์เปิ้ลมันบ่ดีนะครับมันก็ต้องใช้ลบเลี่ยงเอานะครับ เอามาดูวันนี้เลยนะครับอ่าอ่าวันแรกเลยนะเรื่อง เกี่ยวกับ กำ ควบกล้ำนะครับอ่าดูนะครับ ระวังหรือระวังดี ประดับหรือพระดับนะครับอ่า อันนี้เป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ เป็นสำเนียงกำอู้นะครับว่ามันเป็นอย่างอี้นะครับ เอามาดูภาษาล้านนาเลยนะครับ ระวังนะครับมาตรงเสียงเลยนะครับตรงเสียงระวัง ตรงเสียงเลยนะครับอ่านี่คือระวังหรือนะครับ หรือนะครับถ้าเราจะใจตัว ตัว ตัวหะกับตัวระนะครับ มันก็จะเป็นละหงอะครับ ใส่ไม้กือเข้าไปนะครับสระอือหรือไม้กือเนี่ย ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็อ่านว่าหือนะครับ ตัวหะละหงนะครับ ต้องอ่านออกตัวหะตัวเดียวนะครับตัวละหงเป็นตัวประกอบเฉยๆนะคือมันงามมาได้นะครับ อ่าก็พบในคำโบราณนะครับอ่า อ่าอย่างเช่น หินนะหินบรรดุกรรมนะหินนะครับหินนะเพิ่นเขียนอย่างนี้นะครับ เพิ่นใจละหงมากั้มบ่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราใจหลือมันก็บ่ได้นะครับมันเป็นหือนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใจ ดัดแปลงเอา เอาตัวละนะครับมา อ่า อ่า เขาจะใจอย่างนี้ก็ได้นะหรือจะใจห่างก็ได้ครับมาอย่างนี้นะครับ หรือเอาเป็นหางนะครับมา หรือนะครับมากฎเกณฑ์การใจห่างหรือใจตัวเต็มเนี่ยมันก็บ่แน่นอนด้วยนะครับโบราณมันก็ใจห่างก็มีนะครับมา แบบนี้อ่านได้นะครับอ่านว่าหรือได้นะครับหรือนะครับอ่า ภาษาเหนือไม่ใช่หรือนะหรือมันไม่ใช่นะฮะภาษาเหนือมันหรือนะครับก็หรือเนี่ยครับก็หรือก็คืออันนี้นะครับ ตกลงก็ ตัว หะกับตัวละ รอเรือบ่ได้นะครับมาบ่ได้ใจมันได้นะครับมันห่อหีบ มันต้องใจตัวนี้นะครับ ระวัง หรือนะครับต้องหรือระวัง ละกันในทำนองเดียวกันนะครับถ้าจะใจตัว อันนี้มันว่า เป็นหะไม่ใช่ครับ หะวัง อ่ามันก็เป็นหะหะวังนะครับหะหะวังมันไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ละวังนะครับ ละวังก็ต้องต้องใจ ตัวละมามากล้ำนะครับ อ่า จะใจไม่กะหรือใจไม่ใจก็แล้วแต่นะครับ ก็ถ้ามันกล้ำนี้ก็ควรจะใจนะครับหรือว่าจะใจตัวเต็มก็ก็ได้นะครับฮะ อ่าหรือว่าใส่ก็ได้นะครับมาก็สุดแล้วแต่นะครับฮะ หรือมาใส่อีกก็ได้ก็ตามใจนะครับ แต่ถ้าใส่แล้วมันมันจะเห็นชัดหน่อยว่าเป็น ละวังนะครับแต่ถ้าเอาใส่อย่างนี้นะครับ เป็นละวังครับมันมันมันชัดดีนะครับมามาต้องไปหาว่าเป็นอย่างละเป็นระวังนะครับ ระวังดี คำนี้ก็คือแถมแถมกำนะครับ ประดับนะครับ ประดับหรือผดับนะครับ ถ้าเราเราจะเขียนประดับเราก็ ก็เอาตัวปะ อันนี้ก็ปะแล้วครับปะดับนะครับ อ่าใจห่างนะครับนี่ก็ปะดับแล้วครับปะดับฮะ ประดับก็คือประดับแต่งนี่นะครับประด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 ับหรือนะครับ อ่า อันนี้มันต้องใจห่างนะลองบอกให้มันเหมือนหน้านะครับ ใจก็ได้ใจก็ได้นะครับเป็นตัวเต็มนี่ก็ได้นะครับหรือนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ พดับนะครับพดับ ไม่ใช่อีนะครับ อ่า มันมาจาก ไม่ใช่อีนะครับอันนี้ อันกำอ่านมาได้นะครับพดับนั่นนะความจริงมันมาจากตัว ตัวนี้นะครับ ตัวปะ ละละโฮงนะครับเป็นละโฮงนะครับอ่าปยานเข้าไปมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่แหละครับ ตัวนี้อ่านว่าพระนะครับ ปลอหรือบลอเนี่ยปลอปลอปละหงเนี่ยครับ อ่านว่าพระนะครับ อ่าเป็นหางฮะพระดับนะครับพระดับ จะใช้กำไหนก็ได้ครับไอ้สองกำเนี่ยประดับ แต่ถ้าอย่าใส่รอเรือมันก็ต้องเป็นอ่านว่าผดับนะครับพระนะ พระดับนะครับพระดับนะพระนะครับ ต้องอ่านว่าพระดับนะครับ มันเป็นตัว พระดับนะครับพระดับนะครับ ระวัง หรือ ระวังดี ประดับหรือ พระดับนะครับพระดับนะครับ เอามาเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับ ระวังครับ หรือ อ่าหรือ ระวัง ดี ประดับ หรือ อ่านี่คือภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับเขียน ดึงทุกตัวมานะครับเกือบแทบทุกตัวนะครับอ่ามันเหมือนแบบหนึ่งแบบหนึ่งนี่เอาต้องแม้กระทั่ง อ่าเครื่องหมายต่างๆอย่างเอามาหมดนะครับอ่าแบบที่หนึ่งนี่นะครับอ่าแต่แบบที่สองนี่ก็โอเคครับเอาเอาแค่พอหูเรื่องนะครับ ระวัง หรือ ระวัง ดี ประดับหรือประดับ ถ้าอ่านเป็นคำไทยมันก็เป็นอี้นะครับ แต่คนที่เปิ้นหูภาษาละนามันจะต้องอ่านออกทางบนปุ้นนะครับอ่าอ่าน ทั้งสามแบบนี้อ่าน ออกเสียงออกมาเลย เหมือนกันหมดครับต้องเหมือนกันหมดนะครับ ระวังหรือ ระวังดี ประดับหรือพระดับนะครับอ่าจะอ่านอันไหนก็เหมือนกันนะต้องเสียงออกมาอ่าเหมือนอันที่สามหมดนะครับ ก็คือ เป็นสำเนียงกำอู้นะครับ